โลกมันช่างมืดมน เต็มด้วยความหลอกลวง ตัดหลอดเลือดพวกมัน โดยกิ่งไม้และสอนทำไม ฉันนั้นต้องอยู่รอด ฉันข้ามเส้นมาแล้ว บางส่วนยังคงหลับ แต่ก็คงอีกไม่นาน บางส่วนยังคงซ่อน และบางส่วนนั้นได้จากหายไป พวกเขากลัวอะไร ฉันจะตามล่ามันมอนสเตอร์ทั้งหลายแหล่ไม่ต้องรออีกต่อไป โครงกระดูกและผีปลาพูดได้ ฉันจะฆ่าหมด ไม่นานมันจะสำเร็จ ฉันนั้นแกร่งกว่าแน่นอน ฉันรู้สึกเหมือนบางสิ่งเข้าใกล้มาหาตัวฉัน ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ฉันเซฟและกลับมาและโจมตีมัน พลังปณิธานจะทำลายมันไม่ว่าตัวอะไร มันหนีไม่ได้ไกล สัมผัสความชั่วร้าย ฉันจะตามมันไป ฆ่าอย่างเดียวไม่ใครเข้าใกล้พื้นดินสว่างสีทอง มอนเตอร์งงอนนั่นท้าฉันแต่ก็สู้ฉันกันไม่ได้ มันอยากจะให้ฉันกลัวแต่ฉันก็ฆ่ามันหมดเลยไง แสดงพลังออกมาหรือนี่คือเสียงสุดท้ายที่แกได้ยิน เยี่ยมและทำได้ดี เพราะมันหมดสิ้นชีวิตมันหาย ความมันแน่มันหลอกลวงที่คนที่เจอต้องตาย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  ไม่มีแรงนี้จากของมันท่าของฉันก็จะหนีไม่ได้ มันจะมีทางออกจาก Genocide แกต้องตาย พลังปลุกฉันขึ้นมาจากที่ที่ที่ฉันตาย ลบโลกที่ไร้จุดหมายและเดินหน้าต่อไปเพื่อทุกคน รวมลงแต่ยังสูงส่ง ตามแผนที่วางไว้เขาหาพวกมันด้วยหลัก พูดคุยแล้วขาทีหลัง มันไม่มีความเมตตา พวกมันไม่เคยจะเห็นความจริง เธอจะต้องจัดการมัน ลูกครึ่งของมันแล้ว มันคงเป็นทางยาวที่พวกมันไปกันไม่ถึง ตอนนี้ได้เวลาฆ่าพวกมันเหมือนที่เราทำ ความเกลียดชัง มันเป็นส่วนหนึ่งของฉัน มันและมนุษย์เหมือนกัน ทิ้งบาดแผลลงที่ฉัน ความโกรธพึ่งผ่านขึ้นเข้าไปในอากาศ รู้สึกยังแปรปรวนในหัวใจของเธอ ความทรงจำของครอบครัวดอกไม้จะร่วงหล่นได้ไง มาเลย ฆ่าอย่างเดียวไม่ใครเข้าใกล้พื้นดินสว่างสีทอง มอนเตอร์งงอนนั่นท้าฉันแต่ก็สู้ฉันกันไม่ได้ มันอยากจะให้ฉันกลัวแต่ฉันก็ฆ่ามันหมดเลยไง แสดงพลังออกมาหรือนี่คือเสียงสุดท้ายที่แกได้ยิน เยี่ยมและทำได้ดี เพราะมันหมดสิ้นชีวิตมันหาย ความมันแน่มันหลอกลวงที่คนที่เจอต้องตาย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  ไม่มีแรงนี้จากของมันท่าของฉันก็จะหนีไม่ได้ มันจะมีทางออกจาก Genocide แกต้องตาย ฉันดีใจที่เธอทำ เราทำมันเลือดไหลจนกว่าจะถึงความแน่นอนและรู้สึกถูกปล่อยไปถล่มพวกมันที่คอฆ่ากันจนกว่าจะพอนั่งลงที่วอเตอร์ฟอลวนมาฟังเสียงของฉันฆ่าอย่างเดียวไม่ใครเข้าใกล้พื้นดินสว่างสีทอง มอนเตอร์งงอนนั่นท้าฉันแต่ก็สู้ฉันกันไม่ได้ มันอยากจะให้ฉันกลัวแต่ฉันก็ฆ่ามันหมดเลยไง แสดงพลังออกมาหรือนี่คือเสียงสุดท้ายที่แกได้ยิน เยี่ยมได้ทำได้ดีเพราะมันหมดสิ้นชีวิตมันหาย ความมันแน่มันหลอกลวงที่คนที่เจอต้องตาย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  ไม่มีแรงนี่เจ้าของมันท่าของฉันก็จะหนีไม่ได้ มันจะมีทางออกจาก Genocide แกต้องตาย